รถพ่วงบรรทุกปูนวิ่งผ่านกำแพงเพชรมุ่งหน้าแม่สอดฝ่าไฟแดงก่อนอ้างเบรกไม่อยู่ชนแหลกจักรยานยนต์5คันดับ4ศพเจ็บ5รายสคบ.นัดผู้ประกอบการโรงหนังลดค่าบริการชมภาพยนตร์ 14 พฤษภาคม ปมถูกร้องแพงเกินเหตุคาดได้ข้อสรุปหลังทุกฝ่ายรับข้อเท็จจริงจากผู้ประกอบการก่อนที่จะออกมาตรการร่วมกัน สายทะลวงไส้เขาทรายแกเล็กซี่อดีตแชมป์โลกชื่อก้องของไทยเปิดใจเมียใหม่ท้องแล้ว2เดือนเผยสุดปลื้มที่ได้เป็นพ่อแท้ๆหนแรกส่วนเรื่องหย่ากับคนเก่ายอมรับลงตัวเรียบร้อยเสียค่าจรดปากกา1 ล้านบาท เกิดเหตุกราดยิงใส่ขบวนพาเหรดในงานวันแม่ในเมืองนิวออร์ลีนของสหรัฐเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้มีผู้บาดเจ็บ 19 คนรวมถึงเด็ก 2 คนแต่โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตั้งเงินรางวัล 2,500 ดอลลาร์สำหรับผู้แจ้งเบาะแส
เอาไปดูกันที่ จังหวัดตรังนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะโรงแรมรัศดา ปรากฏว่าที่นี่ถือว่าเป็นโรงแรมชั้นดีของจังหวัดตรังนะครับอยู่ที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมือง มีผึ้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาทำรังอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้นะฮะ เป็นรังขนาดใหญ่นะฮะนี่ฮะใหญ่ไหม
โอ้โห
โอ้โหเบิ่มเริ่มเลยนะฮะ กว้างประมาณ90เซนยาวประมาณ100เซนนะฮะ แล้วก็นี่เป็นรังใหญ่สุดนะฮะแล้วก็ยังมีรังเล็กรังน้อยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพนะฮะมีรังเล็กๆอีกประมาณสัก2รัง3รังนะฮะอยู่แถวๆนั้น ทั้งหมดนี้คาดว่าจะเป็นผึ้งหลวงนะฮะพอดูแล้วเนี่ยลักษณะตัวใหญ่ลำตัวยาวรี มีประชากรผึ้งประมาณ 10,000 ถึง 80,000 ตัวนะครับผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมเรือรัศดานะฮะ ก็คือคุณจักริดสุพีรจิตนะฮะบอกว่าปกติแล้วผึ้งมักจะบินมาทำรังที่บริเวณนี้นะฮะแล้วก็ตามต้นไม้ของโรงแรมหลายรัง ทำรังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พอถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเนี่ยนะฮะก็จะทิ้งรังอพยพไปอยู่ที่อื่นนะฮะแต่รังผึ้งก็จะไม่ใหญ่ แล้วก็อยู่นานนะฮะแต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยนะฮะรังผึ้งเนี่ยใหญ่มากขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็อยู่นานด้วยปกติแล้วช่วงนี้ต้องไม่มีผึ้งละต้องอพยพออกไปละนะฮะ ทิ้งแต่รังเอาไว้แต่ตอนนี้ยังอยู่แถมรังก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เคยมีคนเห็นอยู่ในโรงแรมนะครับแล้วก็บางคนก็ตกใจบางคนก็ชอบอยากจะขอดูนะฮะนักท่องเที่ยวคนไหนหรือแขกที่มาพักโรงแรมนี้อยากจะขอดูนะฮะก็
ครับ
ก็จะให้ดูเป็นลายๆไป เพื่อป้องกันความปลอดภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าจะครั้นที่จะเปิดเป็นแบบโอ้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูได้ตามสะดวกเลยคงจะไม่ใช่
โอ้ไม่ได้เลย
เดี๋ยวอาจจะได้รับอันตรายได้
เออนั่นเลยสิฮะ
ครับ
นะฮะ แล้วที่นี่โรงแรมแห่งนี้เขาก็เชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
อืม
นะครับทางผู้จัดการเขาก็บอกนะครับว่านี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะที่ผึ้งฝูงนี้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พบว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักแล้วก็ทำกิจกรรมที่โรงแรมแห่งนี้ก็มากขึ้นไปด้วยนะครับผึ้งรังนี้ไม่เคยทำร้ายใครมีแต่จะให้คุณกับทางโรงแรมนะฮะฉะนั้นคณะผู้บริหารของโรงแรมเขาก็บอกมานะครับว่าจะไม่ทำลายรังผึ้งทุกรังในโรงแรมนะครับเพราะเชื่อว่านี่เป็นสิริมงคลช่วยให้กิจการการงานของโรงแรมนั้นดีขึ้นนะครับสั่งการไปทางเจ้าหน้าที่ทุกคนของโรงแรมห้ามทำร้ายผึ้งห้ามทำลายรังผึ้ง
อืม
นี่นะฮะก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้จนกว่าผึ้งนั้นจะทิ้งรังไปเองนะครับ
ครับ
นี่นะฮะแล้ว บริเวณที่ผึ้งเกาะอยู่เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นบริเวณที่ห้องประชุม ใกล้กับห้องประชุมของผู้บริหารเขาก็จะใช้วิธีว่าใช้ปิดประตูหน้าต่างเอาให้มิดชิดนะฮะเวลานั่งประชุมนั่งทำงานกัน
ครับ
แต่จะไม่ไปทำลายรังผึ้งเด็ดขาด ใหญ่มากนะครับ
ครับ
คะเนไม่มีสักกี่ตัว
โอ้โห
เขาบอกว่าประมาณสัก 80,000 น่ะ
เกือบแสนเนอะ แล้วเมื่อกี้ภาพที่มีคนไปยืนเปรียบเทียบกับลังเนี่ยโอ้โห
เออใกล้มากนะ
คือ
ใกล้มากนะน่ะ
ใหญ่นะ ใหญ่
ยืนใกล้
นี่ย้อยลงมาเลย
อืม
นี่นะกว้าง90เซนยาว100เซนนะฮะ
ครับ
มันชมมีอะไรฮะ
มีความคืบหน้าคดีที่นักโทษชายในเรือนจำทุ่งสง5คน
ครับ
เมื่อวานนี้จับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเป็นตัวประกันนะฮะแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีการ วิสามัญหนึ่งในนักโทษที่ใช้เหล็กแหลมเนี่ยจี้ที่คอของเจ้าหน้าที่นะฮะจนกระทั่ง นักโทษชายคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตนะครับนักโทษชายที่ก่อเหตุทั้งหมด5คนเนี่ยนะฮะมีนายสิริชัยเพชรดี นายสุชิต ชูอินนายสุรเชษฐ์สุวรรณมณี นายสุริยาชูถาวรและนายสหัสหมื่นเมืองนะครับที่มีการจับกุมนายสมบูรณ์แสงดีดำเจ้าหน้าที่เรือนจำนะฮะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยนายสิริชัยคนที่เป็นหัวโจกเนี่ยถูกยิง จนเสียชีวิตนะครับล่าสุดวันนี้4คนที่เหลือเนี่ยนะฮะ ทาง เจ้าหน้าที่เรือนจำได้ส่งไปที่เรือนจำความมั่นคงสูงหรือว่าเรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ เพราะเกรงว่า ถ้าเกิดยังคงอยู่ที่เรือนจำทุ่งสงก็จะทำให้ ทั้ง4คนนี้อาจจะได้รับอันตรายได้เพราะว่าจะมีนักโทษคนอื่นเนี่ยที่ไม่พอใจการกระทำของทั้ง4คนนะฮะอาจจะมีการทำร้ายร่างกายกันตอนนี้ก็จับไปอยู่ที่
อืม
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะครับส่วนตัวของเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ถูกจี้เป็นตัวประกันนะฮะ คุณสมบูรณ์แสงสีดำวันนี้ ทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็เดินทางไปให้กำลังใจ ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มอบเงินรางวัลกระเช้าของขวัญให้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ทางเรือนจำทุ่งสงเองก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีมาตรการความปลอดภัยที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ คือ จะต้อง ดูแลกันไปตลอดนะฮะเพราะว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยขาดหายไปไม่ได้นะฮะคือต้องติดต่อกันตลอดทุกต้นชั่วโมงทำนองนั้น
ครับ
เนี่ยฮะ ญาติของนักโทษชายที่เสียชีวิตก็เข้าใจเหตุการณ์ดี
ครับ
นะครับ
แล้ววันนี้นะฮะมี การวิพากษ์วิจารณ์กันใน โซเชียลมีเดียกันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับกรณีที่อดีตมิสทิฟฟานี่นะครับได้บวชเป็นพระ
ครับ
อืมฮะ
นะครับอยู่ที่วัดบ้านเกิดที่สงขลานะครับก็คือวัดเลียบนะครับก็คือพระแจ๊สนะครับพระแจ๊สซึ่งบวชแล้วนะครับ บวชแล้วก็เป็นพระมหาวิริโยภิกขุ นะครับเป็นอดีตมิสทิฟฟานี่ปี 2009 นะฮะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันคือฮากันนะครับว่า ก็ ในอดีตนั้น มิสทิฟฟานี่ คนนี้เนี่ยก็เคยคล้ายๆกับเป็นเพศที่3
ครับ
อืม
นะแล้วก็มีหน้าอกหน้าใจไปเสริมซิลิโคนมาอะไรต่างๆนานา
เออ
ครับ
บวชได้เหรอนะครับวันนี้ก็นักข่าวก็ไปที่วัดเลียบนะครับเจ้าอาวาสวัดเลียบท่านก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าพระแจ๊สมาติดต่อขออุปสมบท
อืม
ให้นะฮะขอบวชนะครับแล้วก็จะบวชไม่สึกด้วย ซึ่งทางด้านของการตรวจร่างกายและจิตใจนะครับก็ดูแล้วเป็นผู้ชายปกติครับ
อืม
ไม่มีลักษณะของเพศที่3หลงเหลืออยู่เลยและเป็นคนค่อนข้างเงียบนิสัยเรียบร้อยและที่สำคัญคือนำซิลิโคนออกจากหน้าอกแล้ว นะฮะก็เลยทำพิธีอุปสมบทให้
อืม ครับ
นะครับซึ่งหลังจากบวชเป็นพระเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ วัตรปฏิบัติของพระแจ๊สก็เหมือนกับพระทั่วๆไปนะครับต้องตื่นตี 4:30ทำวัดเช้านะครับ
ผมมาจากช่อง 9กับไทยรัฐครับท่านครับ
ตี 5:30 ออกบิณฑบาต 6:15 กวาดขยะทำความสะอาดนะครับคือเหมือนพระทุกอย่างไม่มีอะไรพิเศษเลย
อืมอืมอืมครับ
นะครับ นี่ฮะแล้วก็ นักข่าวก็ฟังท่านเจ้าวาดเล่าให้ฟังแล้วก็ขอพบพระแจ๊ส
ครับ
ซึ่งพระพักอยู่ร่วมกันกับพระรูปอื่นนะครับทางด้านของเจ้าวาดก็คือพระแจ๊สก็ยินดีลงมาพบนะฮะ
ผมมาจากช่อง9
อืม
นี่ฮะ
กับไทยรัฐครับท่าน
แล้วก็พูดคุยกับนักข่าวด้วยความสำรวมนะครับแต่ก็ไม่อยากจะให้ถ่ายรูป
อื
นะฮะแล้วก็ยืนยันด้วยนะฮะว่า ก็คือความจริงเนี่ยท่านเจ้าวาดก็บอกว่าพระแจ๊สเนี่ยคือเลื่อมใสในพุทธศาสนามานานแล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ที่สำคัญนะครับก็คือปัจจุบันนี้ท่านบอกว่าท่านไม่มีสาเหตุอื่นใดในทางโลกเหลืออยู่แล้วคือ
อืม
อ๋อ
ไม่มีอะไรหมดห่วงแล้ว
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีความตั้งใจจะบวชไม่สึก
อือหือ
มีการสอบถามไปที่ผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับคุณนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์นะครับ ท่านก็อธิบายนะครับว่าตามพระธรรมวินัยระบุไว้ชัดเจนว่าการเป็นบัณฑิตหรือกระเทยอย่างชัดเจนไม่สามารถบวชได้ถ้าบวชแล้วก็ต้องสึก
อืม
แต่หากผู้อุปสมบทมีร่างกายและจิตใจเหมือนชายปกติอย่างกรณีพระแจ๊สเมื่อนำซิลิโคนหรือสิ่งแปลกปลอมที่เป็นของเพศหญิงออกจากร่างกายจนมีสภาพเป็นผู้ชายปกติไม่มีจิตใจเป็นผู้หญิงแล้วสามารถบวชได้ครับ
อื
อืม
ม
ที่สำคัญก็คือว่าในตอนที่เป็นมิสทิฟฟานี่ตอนประกวดอะไรนั้นไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศนะฮะ
ครับ
อ๋อ
แค่ใส่ซิลิโคนเข้าไปที่หน้าอก
ก็เอาออกแล้วอืม
เออ
นี่แหละ
คือตอนนี้ร่างกายเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็อนุโมทนานะฮะ
ครับ
ครับใช่ฮะ
เอาละฮะ คลิปปิดวันนี้ท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีนะฮะนี่เป็นสุดยอดแต่ว่าให้ดูนะแล้วก็อย่าทำเลียนแบบ
ครับ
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 เพราะมันเป็นความสามารถพิเศษ นะของผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาจะใช้ศีรษะเนี่ยโขกกระจกรถ
กระจกรถยนต์
โขกเลย
อือหือ
โขก
เพื่อพิสูจน์ความแข็งของหัว
ใช่เดี๋ยวดูสิฮะดูนะฮะ
อืม ได้ไหม
อย่าเลียนแบบนะฮะ นี่ฮะเป็นยังไงฮะ
เฮ้ย
โหวิ่งมาชนเลยเหรอ
ช็อตแรกวิ่งมาชนเลยไม่เป็นไรฮะ จับตาดูให้ดีครับ อันนี้อาจจะยังแบบ อาจจะลองดูแบบคำนวณดูทิศทาง นี่เป็นไงฮะนี่ประชันชิดเลยนี่
อือหือ
ไม่ถอยฮะไม่แตกเหรอนี่เซนิดนึงเซนิดนึงไม่เป็นไรฮะดูนะฮะ
อือหือ โอ้โห
นี่ เป็นยังไงฮะยังไม่เป็นไรฮะจับตาดูให้ดีฮะ ช็อตนี้แหละฮะดูนะฮะนี
โอ้โห
่
อื้อหือ
นี่ฮะ ดูให้ดีนะฮะ นี
อืม่
ยังไม่แตกครับ เป็นกระจกรถธรรมดานะฮะไม่ได้เสริมพิเศษอะไรเลยนะฮะและแน่นอนหัวของผู้ชายนี้ก็เป็นหัวธรรมดา นี่
อื้อหือ
เป็นไงฮะ
กระจกไม่แตกแต่หัวไม่รู้แตกหรือเปล่า
นี่ฮะ
โอ้โห
อือหือ
แต่อยากจะให้ดูช็อตแรกจริงเลยที่วิ่งมา
วิ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาเลยฮะ
โอ้จะแบบสุดยอดเลยอะนี่ฮะ
อือหื
อืม
อ
เป็นไงฮะ
แล้วยังไงอ่ะ
ก็จับตาดูให้ดีสิฮะ
ก็เนี่ยดูหลายช็อตแล้วเนี่ย
สรุปว่าไม่แตก
นี่วนมาภาพซ้ำแล้วใช่ไหมฮะ
ซ้ำแล้ว
ก็
นี่
ไม่แตก
ก็ไม่แตก
ไม่แตก
ไม่แตกฮะ
กระจกก็ไม่แตกหัวก็ไม่แตก
หัวก็ไม่แตกคือความสามารถพิเศษเขาคือหัวไม่แตก
แต่เจ็บ
อ๋อถ้าเป็นคนปกติก็แตกไปแล้ว
แตกไปแล้ว
ไม่ใช่ละ
อ๋อ
เขาจะโขกให้กระจกรถมันแตก
ใช่กระจกรถไม่แตกแล้วหัวเป็นอะไรไหมหัวก็ไม่แตกไอ้นี่แหละฮะความสามารถพิเศษ
ตายละ
นี่ฮะ
จะทำไปทำไมเนี่ยอย่าเอาอย่างนะฮะ
ผมเคยบอกแล้วบางทีฝรั่งก็ไม่ได้ฉลาดอะไรหรอก เราเจอกันพรุ่งนี้นะคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ